สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตรอนะครับว่าแต่ละที่นะครับเมื่อเราเอารถยนต์เข้าไปนะครับ เขามีการตรวจสอบอะไรบ้างนะครับ เรามาดูเลยครับวันนี้ก็มีโอกาสได้นำรถ กระบะนะครับมาตรวจสภาพนะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็หลายปีแล้วแต่วิ่งประมาณแสนกว่ากิโลเองนะครับ ก็ตอนแรกครับหลังจากตรวจสอบไฟหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาสู่ในส่วนของการตรวจสอบระบบเบรกนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแท่นตัวปั่นล้อนะครับ ก็คือจะต้องได้ค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะจำไม่ผิดก็คือ 2,500 นิวตันนะครับ ต้องเบรกให้อยู่นะครับ นี่คือลักษณะการทดสอบเบรกนะครับเห็นว่าล้อมันหมุนช้าๆนะครับ ก็จะปั่นล้อ แล้วก็วัดเป็นค่าแรงบิดออกมานะครับ เป็น นิวตันเมตรออกมานะครับ ทั้งด้านล้อหน้าและด้านล้อหลังนะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะการ ตรวจสอบนะครับ ระบบเบรกนะครับ ตอนนี้ก็ล้อหลังกำลังจะลงในหลุมนะครับนี่ครับ จากนั้นก็คนขับก็จะเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็ทำการปั่นล้อนะครับ เพื่อวัด ค่าแรงบิดนะครับต้านทานการเบรกหรือความฝืดที่เกิดขึ้นนะครับ จากนั้นก็จะ วิ่งต่อไปนะครับ ใน จุดต่อไปก็คือในส่วนของการตรวจสอบ เสียงนะครับ ตรวจสอบเสียงในส่วนของ รถยนต์ว่า รถยนต์คันนี้นะครับ มี เสียงดังเกินค่ากำหนดหรือไม่นะครับ เราก็จะมาดูว่าเขาจะตรวจสอบกันอย่างไรนะครับ ก็จะมีในส่วนของ จุดรับเสียงนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือสำหรับการวัดคล้ายๆกับ ตอนที่ตำรวจเขาตรวจสอบรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์นี่นะครับ ในการตรวจสอบก็จะมีระยะนะครับเห็นไหมครับ เขาจะมีระยะเหล็กชี้เข้าไปที่ตัว ท่อไอเสียเรานะครับ ที่ปลายท่อไอเสียเราก็จะทำการเหยียบรอบที่ประมาณสัก 2,000 กว่ารอบนะครับ ค่า เสียงจะอยู่ที่ประมาณ 90 เดซิเบล A นะครับ ก็จะถ่ายเป็นตัวซูมตัวนี้นะครับกำลังซูมเข้าไปให้ดูตรงนี้นะครับ นี่คือในส่วนของค่า ความดังของเสียงนะครับ แล้วก็จะมีการวัดนะครับไอเสียนะครับ ก็คือค่า CO คาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็ค่า HC นะครับ